สำหรับคลิปนี้นะคะ เราขอพาทุกคนมาตั้งแคมป์บนเนินเขา กับลานกางเต็นท์เล็กๆที่เงียบสงบ
ลานกางเต็นท์ที่นี่นะคะ ไร่ชายภูเขาใหญ่นะคะทุกคนมีความรู้สึกว่าที่เนี่ยข้อดีเลยนะสำหรับ
สายแคมป์ที่ชอบความเป็นส่วนตัวต้องชอบที่นี่ค่ะ เพราะลานนี้ตั้งอยู่บนเนินเขาที่ได้เห็นวิวธรรมชาติของเขาใหญ่แบบใกล้ชิด 180 องศา
วิวเขาใหญ่สวยๆแบบนี้เลยค่ะ
พร้อมเด็กๆตัวจิ๋วที่คอยต้อนรับทุกคน
โอ้ยน่ารักจังเลย โอ้มีเสียงตอบรับด้วยน่ารักจังเลย
ถึงแม้ว่าเราจะมาเจอลานนี้โดยบังเอิญนะคะ แต่เราเชื่อว่าความบังเอิญที่สร้างความประทับใจให้เรานั้นมีอยู่จริงๆค่ะ กับลานกางเต็นท์ไร่ชายภูเขาใหญ่ แต่ก่อนที่ทุกคนจะเข้าไปชมคลิป ก็ขอฝากให้เข้าไปเป็นกำลังใจให้เราสองคนโดยการกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ด้วยนะคะ และถ้าทุกคนพร้อมแล้ว ไปชมคลิปกันเลย
น่าจะนี่แหละ แต่ยังมีไอ้นี่อยู่เลยนะ คนมา เมื่ออาทิตย์ที่แล้ว
ดี
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับวันนี้เปิดกางเต็นท์หรือเปล่าครับ
เปิดครับ
ถ้าเป็น car camp นี่จอดได้ที่ไหนครับพี่
เพราะว่าถ้าวันนี้จอดข้างบนได้เลย
อ๋อ
อ๋อ
ตามมา
โอเคครับพี่
ได้เลยค่ะ พี่เขา
ใช่ไหม
ใช่
เสื้อดำมาใช่
คนเท่
ใช่น่าจะใช่
นี่ น่าจะเป็นพี่เจ้าของนะคะ
ออกฝั่งนู้นเนาะ
ใช่ครับใช่ครับพี่
จอดขนาดนี้ก็เลยก็ได้ครับ
อ๋อขอบคุณมากครับ
ว้าว
ไปไงมาไง
ไปเขาใหญ่มาครับอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่
แล้ว search ลานกางเต็นท์ใกล้ฉันค่ะ
<laughs> เอาง่ายๆเลยลานกางเต็นท์ใกล้ฉัน
โหลานกางเต็นท์ใกล้ฉันก็เยอะนะครับ
เยอะครับจ้ะ
เพียบเลย
สวยสวย
ไป โอเค แท้ๆมาถึงลานกางเต็นท์ของเราแล้วนะคะทุกคนก็จากคลิปที่แล้วเนาะที่ออกจากอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่นะคะ ไปกางที่ลำตะคองมา1คืน ก็คลิปนี้ยังอยู่ในเขาใหญ่เหมือนเดิมนะคะ เป็นลานกางเต็นท์ที่อยู่บนเขานี่จะได้เห็นวิวเขาใหญ่แบบนี้เลย
เป็นเขาใหญ่เต็มเต็มลูกกันนะตอนนี้
ใช
นะครับผ่มแล้วก็ไอ้เจ้าตัวนี้หงายท้องอยู่
นี่ไงอุ้ยได้ยินเสียงปะฮึมมาแล้ว
ฟ้าร้องนะ
ฮึมมาเนาะเนาะอันหยังหยังหยัง นี่ลานกางเต็นท์นะคะ ที่นี่ก็จะมีบริเวณได้เห็นวิวเขาใหญ่โดยรอบเลยนะคะ
ใช่
ชื่อว่าไร่ชายภูเขาใหญ่นะคะทุกคน นี่วิวดีอ่ะ อยากให้ดู แล้วเรามาถึงช่วงบ่ายๆอ่ะ ดูดิ อากาศดี มีนู่นด้วยฝนกำลังมา แต่ว่าไม่ซีเรียสมาได้
ทำอาหารกินแล้วก็มานั่งกินนั่งชมวิวตรงนี้นะเหมาะมากเลย
นั่งกินหมูกระทะก็ได้อ่ะ
อาหารเช้าอย่างเงี้ย
ใช่
ดีมากเลยเพื่อน
ว้าวดี แล้วก็นี่บริเวณลานกางเต็นท์จะเป็นสนามหญ้าแบบนี้นะคะ
เดี๋ยวกลัววันนี้หนูจะรีวิวเหนื่อยดิวันนี้
<laughs>
ลานกางเต็นท์นะ
นี่เสร็จแล้วเป็นสนามหญ้านะคะคาแคมขึ้นได้ด้วย
แค่นี้
แล้วก็ เหมือนจะเป็นนี่มีอีกชั้นหนึ่งด้านล่าง เพราะว่าเห็นมีจุดพ่วงไฟ
ใช่ด้านล่างก็จะเป็นอย่างนี้เพื่อนก็จะเป็นแบบเป็นลานหิน
ลานหิน
แล้วก็จะมีจุดชมวิว
มีจุดชมวิวตรงนู้น ก็จะได้เห็นวิวแบบสีเขียวเยอะมาก
ใช่
เพราะว่าฝั่งนี้ก็จะเห็นแบบหลังคาบ้านเรือนหน่อย แต่โดยรวมก็ดีนะ มันแบบธรรมชาติดีอ่ะ
ถ้าตอนเช้านะเดี๋ยวต้องมาลุ้นกันมันจะมีหมอกอยู่ช่วงแบบ ริ้วๆปลายเขาประมาณนั้น
ใช่มีอยู่ตรงเนี้ย
เย็นไหม
เย็นสบาย เขาใหญ่มันอากาศดีจริงเลย ไป รีวิวเสร็จแล้ว จบคลิป
ไปเลิกกลับ
<laughs> มา โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปเตรียมของกางเต็นท์กันดีกว่าค่ะ
เนี่ยเดี๋ยวพี่กางทับ
รีวิว หนูรีวิวเหนื่อยเลยอะ มันจะได้กลางไง มันจะได้กลางไง อ่ะ ไปไหนอะลูก นี่ให้จับข้างในด้วย น้ำจะไม่มี
เนาะดูซ้ายมือ
อุ้ย น้อง น้องค่ะ
อ้าวเราไม่ขึ้นไปเต็นท์นั่นหรอ
โอ้ยน่ารักจังเลยโอ้มีเสียงตอบรับด้วยน่ารักจังเลย
ไม่กางเต็นท์ต่อแล้ว
ชื่ออะไรคะ ชื่ออะไรคะลูก
เติมแมวแป๊บ
ชื่ออะไรคะ
อ๋อ มีหูสั้น หน้าทูด้วยดูดิ นี่เป็นแมวอีสานนะเนี่ย
เหรอ
นั่งไม่มีเลยดูดิ
อ๋อ นั่งแบบขนร่วงด้วยเนี่ยน้องอ่ะ
ดูรูปที่ขนร่วงเลย
น่ารักจังขอกางเต็นท์ก่อนนะเดี๋ยวมาเล่นด้วยนะโอเคไหมโอเคอ่ะไป อาจจะอบตอนนี้
อืม
แต่กลางคืนก็นำ ที่นอนน้องเหรอ ที่นอนน้องเหรอคะ ฮัลโหล ที่นอนหนูเหรอ ใช่ไหมคะ เอามองหน่อย มองกล้องหน่อย มองกล้องหน่อย เฮ้ย ตอนนี้5 โมงแล้วปะ
โอ้ยจะ6 โมงแล้วอีกประมาณ15 นาที6
แล้ว6 โมงแล้ว
โมงครับเพื่อนๆ
โหแต่ว่ายังสว่างอยู่เลยเนาะ
อืม
นี่ เรากางเต็นท์เสร็จแล้วค่ะ จริงๆเสร็จนานแล้ว แต่ว่าระเหยอยู่ พักผ่อน พักเหนื่อยกันอยู่ <sighs> อากาศดีเนาะ
เดี๋ยว พามาชมบรรยากาศนะในช่วงตอนเย็นกันดีกว่านะว่าเป็นยังไงบ้าง
นี่ เมื่อกี้เต้งบอกว่าใกล้จะ6 โมงแล้วใช่ปะ
ใช่
ยังสว่างอยู่เลยนะ
แต่ว่าพอช่วงแดดลงอะนะอากาศเย็นขึ้นมาเลย
พอแดดหุบดิ
นะ เออใช่ๆพอแดดหุบอะอากาศเย็นนะ
ธรรมชาติมันเยอะอะป่ามันเยอะ
อืม
มันก็เลยแบบเย็นเลยอะ ดีอะ แล้ววิวก็สวย
เห็นวิวแบบเขาใหญ่อะเต็มๆเลยตรงเนี้ย
เห็นวิวเขาใหญ่เลยอะ
อืมวิวเขาใหญ่เต็มๆเลยเพราะว่ารู้สึกว่าเวลาเราจับ map อะนะที่เราไปทริปที่แล้วก็คืออุทยานแห่งชาติเขาใหญ่อะจะข้ามไปอีกฝั่งหนึ่ง
ใช่ จะเป็นเขาใหญ่โซนนู้นไง
ใช่ไหม จะข้ามไปฝั่งนู้นแล้วก็ขับเข้าไปลึกๆอีกทีหนึ่งนะครับ
ฝั่งนู้น แต่อันเนี้ยคือเหมือนเราอยู่ตรงข้ามเลย แต่ว่าก็เหมือนเขาครึ่งลูกอะเนี่ย
อืม
เนาะ ฝั่งเราดีแล้วดูลมดิ
ใช่ ตรงนู้นพา ลมเย็นดีมากช่วงนี้
ใช
ห่นูพาเพื่อนๆไปดูวิวตรงนู้นเลยดิที่จุดชมวิวเลย
แล้วก็ที่เนี่ยเขามี น้ำยาฉีดมดให้ด้วยเนาะ
ใช่
สำหรับคนที่มากางที่นี่นะคะ เพราะว่ามันจะมีบางจุดที่แบบมีมดแดง เอ้ย มดดำ และน้ำยาเขาก็ดีนะ
เออ
อยากรู้เหมือนกัน <laughs> เอาไปใช้ที่บ้านบ้าง
พอฉีดปุ๊บหายเลย ไม่ใช่มดหายนะน้ำยาหาย
<laughs> มดหายนี่
อ๋อ
ไร่ชายภู นี่ก็จะเห็นวิว
เออพอมาหันหน้ามาทางนี้คือโล่งดีเหมือนกันเนาะ
อันนี้โล่ง
เห็นเป็นทุ่งเป็นอะไรพวกเนี้ยนะ
ไม่ค่อยเห็นหลังคาบ้านเท่าไหร่
ใช่
ดี มะแมะ มะแมะ
ทำไมฝนนะนี่แล้วก็ไอ้ตัวนี้
<laughs> เนาะ แล้วมองไปฝั่งนี้นะคะ ก็จะเป็นบริเวณลานกางเต็นท์ จริงๆลานเนี้ยไม่ได้มีอะไรซับซ้อนเท่าไหร่เลยเนาะ เข้าใจง่ายเลย ก็คือเป็นลานกางเต็นท์ที่มีวิว เป็นวิวแบบเขาใหญ่แบบนี้นะคะ แล้วก็เป็นวิวมุมสูงด้วยเนาะ แล้วก็จากที่เราเห็นในเพจอะ ตอนเช้าก็คือมีหมอกอยู่ช่วงปลายเขา
ช่วงปลายๆเขาใช่ไหม ที่นี่กางเต็นท์น่าจะได้มาเยอะมากอะสัก10กว่าหลังนี่ก็แน่นแล้วนะพูดถึงนะใช่ป่ะ
ถ้าจะเอาแบบวิวนะ แต่ว่าเขามีชั้นล่างด้วยไง
อ๋อเออใช่ๆชั้นล่างค่อนข้างจะได้เยอะนะครับแล้วก็ถ้ารถคาร์แคมป์เหมือนเราอะก็จะส่วนมากก็จะมาวันธรรมดาเราก็จะได้กาง่ข้างบน
มีชั้น 2 ด้วย ใช ใช่
นะครับแต่ว่าถ้าเป็นวันหยุดเยอะๆคนเยอะๆก็อาจจะได้ไปอยู่ข้างล่างแหละ นะสำหรับรถคาร์แคมป์เรา
แต่วันนี้มันไม่มีคน พี่เขาก็เลยให้กางด้านบนได้เลยเนาะ
แต่ว่าสบายใจได้เพราะว่าบ้านพี่ของเจ้าของร้านอะก็อยู่ตรงนี้เลยอยู่หลังรถเรา
อยู่นี่คือเขาก็อยู่ดูแลนี่แหละ
ใช่ๆแล้วก็
เนาะแล้วก็ที่นี่เขาก็มีพนักงานต้อนรับ
จะมีอยู่2ตัว
ใช่
มีไอ้ขาวกับไก่ดำใช่ไหม
ใช่ไหมคะ ชื่ออะไรก็ไม่รู้ <chuckles>
สำหรับใครที่แบบว่าชอบแมวอะไรประมาณเนี้ยมาเล่นกับน้องได้ไม่เหงาไม่เหงา
ใช่มาเล่นกับแง้ว
สามารถมาคนเดียวได้อะคนเดียวแล้วก็มาเล่นกับน้องแมว
แล้วก็ มีความรู้สึกว่าที่เนี่ยข้อดีเลยนะ สำหรับคนที่ชอบแบบอยากมาแบบปลีกวิเวกนั่งทำงาน มากางเต็นท์ชิลๆคนเดียวแบบ alone มาที่นี่ได้เลย มันเงียบสงบดีมาก แล้วก็ไม่ไกลจากแบบพวกร้านค้าชุมชนอะไรเท่าไหร่เลยเนาะ
ใช่
ค่าบริการเท่าไหร่
ยังไม่รู้เลย
<chuckles>
ก็ถามพี่เขาพี่
พี่เขาบอกว่าเดี๋ยวค่อย เดี๋ยวค่อย <chuckles>
เดี๋ยวเออแต่ให้เดานะน่าจะ150หรือเปล่าไม่แน่ใจนะ
ไม่แน่ใจเนาะ แล้วก็มีห้องน้ำเนาะ
อืม
สะอาดพอสมควรเลยนะคะ
ก็เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปชมแล้วกันนะครับ
<chuckles> เมื่อกี้เขาเอาหัวห้อย
อืม
<chuckles> ไปโอเค ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นบริเวณห้องน้ำนะคะ มีฝั่งนู้นเป็นห้องน้ำชายเนาะ แล้วก็ฝั่งนี้เป็นห้องน้ำหญิงนะคะ ก่อนเข้าห้องน้ำก็เปลี่ยนรองเท้าด้วยนะคะทุกคน นี่ ห้องอาบน้ำจะมีอย่างละ2ห้องนะคะ เป็นเครื่องทำน้ำอุ่นด้วยนะคะ แล้วก็ ห้องสุขา2ห้อง นี่ก็จะมีอ่างล้างมือล้างหน้านะคะ มีกระจกให้ด้วยแบบนี้เลย
เดี๋ยวเราเปิดน้ำให้เพื่อนๆดูหน่อยดิว่าน้ำเป็นไงบ้างแรงไหมที่นี่ ว้าวน้ำแรงนะ
นี่ดิ
อ๋อแรงอยู่แล้วเพราะมีปั๊มน้ำอยู่ข้างหลังห้องสุขาเป็นไง
ใช่ อันนี้ของผู้หญิง เจเด นี่ สะอาดอยู่นะ
โอเคเดี๋ยวผมจะพาไปดูห้องน้ำชายแล้วกัน
ค่ะ
วันนี้จะพาเพื่อนๆมาในโซนของห้องน้ำชายนะฮะพอเดินเข้ามาปุ๊บเราก็จะเจอเป็นโถปัสสาวะนะครับ2โถมีอ่างล้างหน้านะฮะแล้วก็เป็นห้องส้วม2ห้องห้องอาบน้ำอีก2ห้องมีเครื่องทำน้ำอุ่นทั้ง2ห้องเลยเพื่อนๆจะเป็นระบบ แก๊สนะครับที่นี่
เดินออกมาจากห้องน้ำนะคะ ก็จะมาเจอตรงนี้เป็นเหมือนที่จอดรถเนาะรับคนที่เอาเต็นท์พื้นมานะคะ ก็ไป drop ของแล้วก็เอารถมาจอดตรงนี้ได้เลยนะคะ นี่เราขับขึ้นมาจากตรงนี้
ทางจะค่อนข้างเป็นเหมือนขับขึ้นเขามาหน่อยหนึ่ง
ไต่เขานิดนึงแต่ว่าไม่ได้ชันหรือไม่ได้สูงมาก
ไม่ยากไม่ยาก ใช่ครับรถเก๋งก็ขึ้นได้
ขับขึ้นมาฟืดถึงเลย นี่ แล้วกางเต็นท์อยู่ตรงโน้น ก็ไม่ได้ไกลจากห้องน้ำมาก เหมือนพี่หนูยกระนาด
มีใส่พริกแกงแล้ว
นี่ของพี่หนูอยู่นี่ เรียบร้อยค่ะทุกคน มากินด้วยกัน เมนูวันนี้นะคะ ก็จะมี
ง่ายๆเลยใช่ไหมวันนี้
พี่ตีน้อยน้ำใสนะคะ แล้วก็เป็นแจ่วฮ้อน
น่ากินมากๆนะกับบรรยากาศอย่างนี้เลย
ดูดี
ว้าว
กลางเขาใหญ่อะ
เป็นวิวเขาใหญ่แบบนี้เลยเพื่อนๆนะกับพวกเรานักล่าป้ายเหลือง
<laughs>
<laughs> โอเคเดี๋ยวขอเรานั่งกินก่อนดีกว่านะหิวยัง
หิวแล้ว มากินด้วยกันค่ะทุกคน
เปรี้ยวไม่ได้เปรี้ยวเหมือน MK นะ แต่มันเปรี้ยวแบบ
อืม
กลางๆแล้วก็เผ็ดขึ้นมานิดนึง
ป๊อปเอาไว้ต้มผัก จะอร่อย โอเคค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ ก็เดี๋ยวเราจะเตรียมตัวอาบน้ำนอนแล้วนะคะ นี่ตอนนี้ลมแรงแล้วก็นี่ดูเม็ดฝนดิ เพราะว่าฝนตกไปหนึ่งรอบนะคะ
ใช่
คือตกแบบปะแปะปะแปะเรื่อยๆแหละเนาะแล้วก็มามาหายหายๆนะ
จริงๆเราก็ลุ้นให้ฝนตกอย่างนี้นะเพราะว่าเราอาจจะมีโอกาส
มาแล้ว ใช่เพราะว่าพรุ่งนี้จะได้มีหมอก
มีโอกาสที่จะเจอหมอกตอนเช้าด้วยเพื่อน
เรื่องของเรื่องคือจะพาทุกคนมาดูบริเวณลานกางเต็นท์ในช่วงกลางคืนนะคะ นี่เขาจะมีไฟตามต้นไม้แบบนี้เลยนะคะ
ใช่
เป็นดวงเล็กๆ มาดูแบบรอบๆ เขาจะมีแบบเป็นจุดๆๆๆไว้เลยนะคะ ตรงนู้นก็เป็นซิงค์ล้างจานเนาะ
ก็จะมีไฟให้อยู่ใช่ไหมตรงนั้นนะครับ
ใช่ ไฟไม่ได้ไม่น้อยนะแล้วก็ช่วงทางเดินไปห้องน้ำแล้วก็บริเวณห้องน้ำก็คือสว่างจ้าเลย
เออ สว่างตลอดทางแทบไม่ต้องเอาไฟฉายไปเลยดีกว่านะ
ใช่ แล้วก็ลานกางเต็นท์อารมณ์เหมือนเราเหมาลานแต่ว่าถ้าคนมากางกันเยอะๆอะทุกคนก็จะมีไฟเป็นของตัวเองอยู่แล้วแหละ บริเวณลานมันก็จะสว่างขึ้นมากกว่านี้
แต่ว่าจริงๆไฟมันเนี่ยกำลังดีเลยนะบางคนมีตะเกียงอยากโชว์ไง
เนาะ ใช่
ก็ตะเกียงมาโชว์ได้
แต่จริงๆมันไม่ได้มืดนะ เพราะว่าเขามีให้อยู่แล้วอะแล้วมันแบบกำลังพอดีไม่มากไม่น้อยเกินไปนะคะ
อืม อ่ะเดี๋ยวพาเพื่อนๆไปดูวิวข้างหน้าหน่อยดิแบบว่าวิวแบบแสงไฟไงเขาเรียกว่าดาวบนดิน
เออ
จะเป็นยังไงบ้าง
นี่ แล้วก็อันนี้จะเป็นหน้าเต็นท์
อ่า
มาดูหน้าเต็นท์
หน้าเต็นท์พี่หนูแล้วก็หน้าเต็นท์เรา มาดูวิวกัน
นี่ ว้าว
อ่าข้างล่างก็จะเป็นแบบหมู่บ้านใช่ไหม
หมู่บ้าน
แล้วก็จะมีพวกเขาใหญ่ที่อยู่ด้านหน้า
ใช่
นะครับ
สวยนะ
อากาศเป็นไงบ้างตอนนี้
ตอนนี้อากาศดี อากาศเย็นน่าจะ 20 ต้นๆได้นะ
เพราะว่า ใช่แต่ว่าจะไม่เย็นเท่ากับเขาใหญ่ที่เราไปมาเมื่อทริปที่แล้ว
เนาะ ใช่
เพราะว่าอันนั้นมันอยู่ในหุบเขาด้วยไงแล้วก็ขึ้นไปสูงด้วยมันก็เลยเย็นกว่า
อันนี้เป็นเขาน้อย
เขาน้อย
ที่เขาใหญ่ได้เห็นวิวเขาใหญ่ประมาณนี้นะคะ
ใช่ ดีไหมพูดถึง
ดีนะ อากาศดี
อ่าแล้วถ้าพรุ่ง
คือมันยังอยู่ในโซนเขาใหญ่อยู่เนี่ย มองเห็นมันก็แบบอากาศก็พอๆกัน อากาศยังดีอยู่
แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวเราจะมาลุ้นกันว่าที่เขาข้างหน้าเนี่ยจะมีหมอกให้เราได้เห็นหรือเปล่า
ใช
นะฮะเพราะว่าเราไม่รู้ว่าฝนมันจะตกเพียงพอที่จะทำให้มีหมอกหรือเปล่า
่
มาหายหายฝนแล้วก็เบาๆเพราะช่วงที่เรามาก็อยู่ในช่วงพายุอะไร
ใช่ พายุวิภา ภาคเหนือกำลังหนักเลยอะ
อื ม โอ้โห
น่านแบบตอนแรกจะไปน่านนะ
จิ ใช่
ดีเปลี่ยนใจทันมาเขาใหญ่ดีกว่า ไม่งั้นน่าจะเป็นผู้ประสบภัย
<chuckles>
โอเค นี่หันไปดูสิ
อ่า
ร้านสวยนะ
ใช่
ไฟแบบกำลังดี
หรือว่าเพื่อนๆมีลานกางเต็นท์นะที่เป็นลานเอกชนแถวๆเขาใหญ่อะยังไงแนะนำเราทีนะเผื่อมีโอกาส่เราจะได้มาก็คอมเมนต์ไว้ทีนะ
ใช ใช่แล้วค่ะ
อยากให้เราไปรีวิวที่ไหนหรือมีที่ไหนแนะนำ
มีที่ไหนแนะนำคอมเมนต์กันไว้ได้เลยเพราะว่า
เพราะเราก็ไม่ค่อยรู้เหมือนกันไงโซนนี้
เออ <laughs> อันนี้เป็นครั้งแรกแล้วแบบออกจากเขาใหญ่มาปุ๊บก็คือ
เนี่ย ไม่เกิน15 นาที
มาเจอนี่ก็เลยอุ๊ยแล้ววิวโอเคชอบวิวที่นี่ด้วยก็เลยเอาที่นี่เลยละกัน
แล้วก็ที่เรามานี่คือไม่ได้มีแผนอะไรนะดูใช้วิธีการ search ว่าอะไรนะ
ลานกางเต็นท์ใกล้ฉัน <laughs> พี่เจ้าของร้านเขาก็งงว่าแบบเอ้ยเรามาเจอที่นี่ได้ไง
ไปมายังไงเนี่ยขับรถขึ้นมาเฉยเลย
ใช่ไม่จองไม่อะไรเลยเพราะว่าไม่ได้ติดต่อด้วยคือขับรถขึ้นมาเขาก็ถามว่าแบบมาเจอที่นี่ได้ไงอ๋อ search ว่าลานกางเต็นท์ใกล้ฉัน
แค่นั้นแหละ ง่ายๆเลยเพื่อนจริงๆเพื่อนๆใครไปจังหวัดไหนนะหรือที่ไหนนะก็ลอง search ดู แล้วก็ลองหาดูแล้วกันหาดูรีวิวดูประมาณเนี้ย ว่าลานกางเต็นท์ใกล้ฉัน มันเป็นยังไงบ้าง นะครับ
นี่ฝนเริ่มแรง
เริ่มเบาลงดิ
เริ่มแรงนี่ตัวเองอยู่ใต้ต้นไม้นี่หนูอยู่นอก
อ๋อเริ่มแรงเหรอ อ๋อ
แต่ว่ายังไม่มีดาวคิดว่าน่าจะตกเรื่อยๆอ่ะ
ดูดิ ไม่รู้ในกล้องเห็นหรือเปล่าด้วยจะเห็นเป็นหมอกเลยนะใช่ไหม หรือฝนขาว
น่าจะฝนน่ะ
ๆ โอเคเดี๋ยวเราไปเตรียมตัวอาบน้ำกันดีกว่า
ค่ะ
นะเราเจอกันใหม่พรุ่งนี้ดีกว่านะ
ใช่มารอดูหมอกตอนเช้าด้วยกัน จะมีหรือเปล่านะ มีเถอะนะ please โอเคค่ะทุกคนอรุณสวัสดิ์นะคะเช้านี้นี่เทเด ตื่นมาไม่มีหมอกนะคะวันนี้เมื่อคืนฝนก็ตกหนักช่วงหนึ่งนะคะแล้วก็แบบปล่อยๆช่วงหนึ่งแต่ว่าบรรยากาศดีนะคะที่นี่เนาะนี่ทิวทัศน์ของเราเขาใหญ่ แล้วตอนนี้นะคะจริงๆสายแล้วแหละตื่นมาตั้งแต่เช้าแหละมาตั้งกล้องเก็บภาพนู่นนี่นั่นเนาะแต่ว่ายังไม่ได้มาอรุณสวัสดิ์ทุกคนนะคะก็ตอนนี้เก็บเต็นท์เรียบร้อยนะคะเดี๋ยวเก็บของเตรียมตัวกลับบ้านกันนะคะก็ทริปนี้ก็จะประมาณนี้นะคะทุกคนแต่ว่าถ้าเป็นแบบเขาใหญ่จริงๆก็จะเป็นคลิปก่อนหน้านี้นะคะที่เราไปกางเต็นท์ในอช.เนาะมีน้องสัตว์มีอะไรให้ชมเยอะแยะเลยนะคะถ้าใครยังไม่ได้ชมก็ย้อนกลับไปชมคลิปที่แล้วได้เลยนะคะก็เดี๋ยวเราเก็บของแล้วก็เตรียมตัวเดินทางกลับบ้านกันนะคะกับลานกางเต็นท์ที่นี่นะคะไร่ชายภูเขาใหญ่นะคะทุกคนนี่สนามหญ้าแบบนี้นะคะพร้อมกับวิว เขาใหญ่สวยๆแบบนี้เลยค่ะทุกคน นี่ก็เดี๋ยวจะพาทุกคนไปชมนะคะบริเวณลานกางเต็นท์ในตอนเช้าเนาะแล้วกางตรงนี้เลยนะคะนี่หันหน้าออกมาก็จะเป็นวิวเขาใหญ่แบบนี้นะคะแล้วก็นี่ด้านล่างตรงโน้นนะคะก็สามารถกางได้อีก1ชั้นนะคะแล้วก็ที่นี่นะคะเขาก็มีจุดชมวิวด้วยนะคะนี่ตรงนู้น ปะเดี๋ยวไปดูกันจุดชมวิวเมื่อวานเราพาเพื่อนๆมาดูแล้วแหละจริงๆก็เป็นวิวคล้ายๆวิวหน้าเต็นท์เราเลยเพราะว่าแบบรอบๆเหมือนกันนะคะแต่ว่ามุมนี้นี่เห็นปะเพื่อนๆมันจะเป็นแบบเขียวๆมากกว่ามีหลังคาบ้านน้อยกว่านะคะตรงนี้ก็จะเป็นจุดชมวิวเขานะคะนี่อ่ะมองย้อนกลับไปทางนี้ก็คือลานกางเต็นท์ค่ะนี่พี่หนูกำลังเก็บของอยู่นะคะแล้วก็ที่นี่นะคะเขามีจุดต่อพ่วงไฟด้วยนะคะเขาจะมีให้ตามต้นไม้เนาะแล้วก็มีไฟกลางคืนที่เป็นแสงวอร์มก็อยู่ที่ต้นไม้เหมือนกันอยู่ตรงนี้นี่ เห็นปะ ต้นนี้ก็มี จริงๆจุดต่อพ่วงไฟอ่ะก็คือมีบริเวณทั้งรอบลานเลยนะคะนี่หญ้าสีเขียวๆนุ่มๆแบบนี้เลยเนาะแล้วก็นี่ถ้าเพื่อนๆสังเกตเห็นเนาะโซนนู้นอะที่เรากางอะมันจะล่มแบบแทบจะล่มทั้งวันได้เลยอะแล้วก็เพราะว่ามันอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่นะคะแล้วก็โซนที่ยืนอยู่ตรงนี้ก็ล่มเหมือนกันตรงนี้ก็จะเป็น เนี่ยด้านหลังคือเต็นท์เราใช่ปะเดินลงมานิดเดียวก็จะเป็นจุดล้างจานนะคะมีซิงค์ล้างจานให้2อันถัดมาเดินออกมาตึ๊ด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 ก็จะเห็นที่เรากางเต็นท์แหละทุกคนที่เนี่ยมันแบบมีความเป็นส่วนตัวแล้วก็สวยนะ ค่อนข้างประทับใจนะคะก็ตรงนี้จะเป็นบ้านพี่เจ้าของนะคะเดินลงไปตรงนู้นก็คือจะเป็นห้องน้ำและอยู่ตรงนู้นนะคะไม่ไกลจากเต็นท์เลยนี่ทุกคนดูสิสวยนะเนี่ยมันเขียวเลยอะแล้วก็แบบเป็นวิวเขาใหญ่เป็นภูเขาแล้วก็สูงแต่ว่าไม่ได้สูงมากนะคะ บริเวณลานกางเต็นท์ก็ประมาณนี้นะคะไม่มีอะไรแล้วก็เดี๋ยวเราจะทิ้งช่องทางการติดต่อของลานกางเต็นท์ที่นี่ไว้ด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมกลับไปชมคลิปที่แล้วของเราด้วยนะคะทุกคนหรือว่าคลิปอื่นๆของเราในช่องได้เลยนะคะโอเคคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะคะทุกคนก็ ถ้าใครชอบคลิปเรานะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราสองคนด้วยนะคะ และเราก็มี TikTok Facebook นะคะ เพจ Billy Channel ช่องของคนชอบเที่ยวเหมือนกันนะคะ เพื่อนๆสามารถเข้าไป search ได้เลยเนาะ แล้วก็ถ้าใครอยากชมคลิปอื่นๆของเราอีกนะคะ เข้าไปดูหน้าช่องได้เลยค่ะ อยากบอกว่าไม่ใช่แค่กางเต็นท์นะ มีรีวิวที่พักนะคะ แล้วก็แบบริมทะเลช่ำๆบิกินี่ให้เพื่อนๆได้ชม หลากหลายอารมณ์แน่นอนนะคะเพื่อนๆ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะทุกคน บ๊ายบาย
어쩌다 너와 나 왜 이렇게 끝난 건지 너를 기억하면 난 가슴이 아파와. 어쩌다 너와 나.